เรามาตามข่าวสารของนิวคาสเซิลสาลิกาดงกันหน่อยครับ มีรายงานว่าตอนนี้ได้ส่งแมวมองไปดูฟอร์มของโดมินิกโซบอสไลครับค่าฉีกสัญญาประมาณ70ล้านยูโร อันนี้เป็นรายงานจากสกายเยอรมนีครับบอกเลยว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดตอนนี้กำลังติดตามฟอร์มการเล่นของโดมินิกโซบอสไลครับมิดฟิลด์พลังหนุ่มจากอาร์เบไลป์ซิกมีค่าฉีกสัญญาประมาณ70ล้านยูโรนะครับ ต้องบอกว่ามิดฟิลด์ทีมชาติฮังการีวัย 22 ปีคนนี้ฤดูกาลนี้เป็นกำลังสำคัญให้กับไลป์ซิกนะลงเล่นไป 43 เกมทุกรายการยิงไป 8 ลูกแล้วก็แอสซิสต์ไป 13 ครั้ง ช่วยให้ไลป์ซิกอยู่อันดับ 3 ของบุนเดสลีกาเยอรมันครับเข้าถึงรอบชิงเดเบโพคาวด้วย แล้วในรายละเอียดเปิดเผยว่าเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนนะครับนิวคาสเซิลเองก็เพิ่มความสนใจในตัวโซบอสไลมากขึ้น ส่งแมวมองเข้ามาชมเกมล่าสุดซึ่งไลป์ซิกเปิดบ้านเจอกับเวเดเบรเมนนะครับแล้วโซบอสไลคนนี้ไม่ทำให้ผิดหวังยิงประตูชัยนาทีที่ 90 บวก 2 ครับ ช่วยให้ไลป์ซิกเฉือนไป 2 ประตูต่อ 1 เก็บ 3 แต้มสำคัญลุ้นไปโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับต้องบอกว่านิวคาสเซิลต้องการเสริมทัพ 3 ตำแหน่งได้แก่เซนเตอร์แบ็กปีกขวาแล้วก็มิดฟิลด์ตัวกลาง ซึ่งโดมินิกโซบอสไลอยู่ในรายชื่อด้วยครับ ชนะโซบอสไลเหลือสัญญากับไลป์ซิกถึงปี 2026 มีค่าฉีกสัญญาประมาณ 70 ล้านยูโรนะครับ แล้วโซบอสไลให้สัมภาษณ์เรื่องอนาคตหลังเป็นฮีโร่ในเกมกับเวเดเบรเมนเขาบอกว่าเอาแน่นอนเลยว่าผมยังอยากจะเล่นให้กับไลป์ซิกต่อไปอีก 3 เกม ผมต้องการเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและผมต้องการคว้าแชมป์เดเบโพคาวกับไลป์ซิกด้วย เราจะได้เห็นกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้ โอ้โห อันนี้คือคำพูดของโดมินิกโซบอสไลนะครับนักเตะของเอเบไลป์ซิกทางนิวคาสเซิลเนี่ยวางอยู่นะครับโอ้โหกำลังมองอยู่เลยว่าอยากได้จัดๆเลยครับมิดฟิลด์ทีมชาติฮังการีวัย 22 ปีคนนี้นะครับต้องมาตามว่าอนาคตจะเป็นเช่นไรครับอยู่ไลป์ซิกเล่นดีฟอร์มไปเข้าตาสาลิกาดงนิวคาสเซิลว่าจังสั้นเลยครับ ซึ่งคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของโซบอสไลก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับจัดไปวัยรุ่น